เรียนท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานในรอบที่หนึ่ง ผมนายอุดมโพธินำแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแสงสรรค์ วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ สำหรับการบริหารงานตามองค์ประกอบ ที่หนึ่ง สิบห้าตัวชี้วัดนั้น ทางโรงเรียนวัดแสงสรรค์ มีกระบวนการทำงาน และผลการปฏิบัติงานตาม วี ที อาร์ ที่จะนำเสนอดังต่อไปนี้ครับ
ผลการดำเนินงานของโรงเรียนวัดแสงสรรค์ภายใต้การบริหารงานของนายอุดมโพธินำแสง ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ในระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์ประกอบที่หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้ร่วมกับคณะครูและผู้เกี่ยวข้อง ปรับเปลี่ยนมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เหมาะสมกับบริบทและสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยคำนึงถึงตัวชี้วัดที่ต้องรู้และควรรู้ และได้ปรับแผนพัฒนาแผนปฏิบัติการประจำปี ได้ดำเนินการตามแผนโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ผลลัพธ์ นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ สมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านตามมาตรฐานเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด สอง ครูทุกคนมีการจัดการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับภาวะโรคระบาดอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สาม ร้อยละ แปดสิบสองจุดสามเก้า ของครูและผู้ปกครอง มีความพึงพอใจต่อมาตรฐานการเรียนรู้ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้มอบนโยบายให้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ปรับหลักสูตรให้เหมาะสมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน ปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู ปรับครูเป็นโค้ช และจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาสมบูรณ์เป็นแบบอย่างได้ ร้อยละ เก้าสิบจุดหนึ่งห้า ของครูนักเรียนและผู้ปกครอง มีความพึงพอใจต่อการปรับปรุงพัฒนาและนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ ครูทุกคนได้รับการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน ได้ส่งเสริมให้ครูปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลาย และเหมาะสมกับสถานการณ์ ทั้งออนไลน์และออนไซต์ เน้นการสอนแบบ Active Learning ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ครูทุกคนสามารถออกแบบหน่วยการเรียนรู้ในสาระที่ตนเองสอนได้อย่างดี ครูทุกคนสามารถจัดการเรียนรู้ได้เหมาะสมกับสถานการณ์ในภาวะโรคระบาด หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรมีความรู้ด้านการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน สามารถสร้างและนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ให้คำแนะนำแก่ครูในการพัฒนา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ร้อยละ เก้าสิบสามจุดสี่สาม ของครูนักเรียนและผู้ปกครอง มีความพึงพอใจต่อการใช้สื่อเทคโนโลยีประกอบการสอน ครูทุกคนสามารถทำสื่อเทคโนโลยี เลือกใช้ ประเมินผล และรายงานการใช้สื่อเทคโนโลยีที่ใช้ประกอบการสอนได้ หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ได้ปรับรูปแบบการนิเทศ กำกับติดตาม ให้มีทั้งการนิเทศแบบออนไลน์ และแบบนิเทศในห้องเรียน ปรับระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เป็นระบบครบทุกขั้นตอนและต่อเนื่อง สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ครูทุกคนได้รับการนิเทศการจัดการเรียนรู้ทั้งจากเพื่อนผู้รู้ใจและจากผู้บริหาร โรงเรียนมีระบบการประเมินการประกันคุณภาพภายใน และได้รับการแนะนำจากผู้แทนสำนักงานเขตอย่างต่อเนื่องทุกปี หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สร้างความตระหนักและพัฒนาครูให้ศึกษาวิเคราะห์ใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้คำปรึกษาแก่คณะครูในการใช้กระบวนการวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ครูทุกคนได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำวิจัยในชั้นเรียน ครูทุกคนทำวิจัยในชั้นเรียนอย่างน้อยปีงบประมาณละหนึ่งเรื่อง เพื่อแก้ปัญหาการเรียนการสอนในสาระการเรียนรู้หลักที่ตนเองสอน สอง ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้ดำเนินงานทั้ง สี่ งาน เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ นโยบาย และตามหลักบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี เผยแพร่ความโปร่งใสผ่านระบบ ไอ ที เอ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น โรงเรียนผ่านการประเมินระบบ ไอ ที เอ และได้รับการติดตามชี้แนะจากคณะกรรมการระดับเขตพื้นที่การศึกษา สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน บริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนผ่านสภานักเรียน โดยได้มีการมอบหมายให้คณะครูรับผิดชอบในทุกกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือและพัฒนาผู้เรียน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น สภานักเรียนสามารถดำเนินกิจการผู้เรียนได้อย่างเข้มแข็งเป็นรูปธรรม นักเรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาครบทุกด้านจากกิจกรรมที่หลากหลาย โรงเรียนผ่านการติดตามและชี้แนะจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปรับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ได้มาตรฐาน โดยนำ ไอ ซี ที มาช่วยบริหารระบบงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างระบบความปลอดภัยให้ครูและนักเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น สามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้เป็นเวลาเกือบสองเดือน ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนในรูปแบบออนไลน์ ผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ นักเรียนได้รับการเยี่ยมบ้านคิดเป็นร้อยละร้อย สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ได้ปรับเปลี่ยนแผนการทำงานให้สอดรับนโยบายเบื้องบนได้ตลอดเวลา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความพึงพอใจในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ร้อยละ แปดสิบสองจุดสามเก้า การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ได้นำระบบ ไอ ซี ที เข้ามามีบทบาทช่วยในการบริหารงานทุกงานมากยิ่งขึ้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสามเก้า ได้เรียนรู้ผ่านสื่อเทคโนโลยี ทำให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ครูร้อยละ เก้าสิบสามจุดสี่สาม สามารถนำสื่อเทคโนโลยี สื่อดิจิตัล สื่อนวัตกรรม นำมาประยุกต์ใช้เพื่อการจัดการเรียนรู้ หรือการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม สถานศึกษามีการประยุกต์นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา มาประยุกต์ใช้บริหารงานในสถานศึกษาได้อย่างเหมาะสม สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ได้ปรับเปลี่ยนวิธีประสานภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ให้มาช่วยในการจัดการศึกษา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบสอ องจุดสองสี่ ได้รับการพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้ หรือการแก้ไขปัญหา โดยความร่วมมือของภาคีเครือข่ายต่างๆ สถานศึกษามีภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สี่จุดสอง การบริหารระบบการให้บริการในสถานศึกษา ได้ปรับเปลี่ยนระบบการให้บริการในสถานศึกษาให้มีความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากร เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้รับการสนับสนุนงบประมาณ อุปกรณ์การศึกษา แรงงานจากภาคีเครือข่าย นักเรียนมีจิตอาสาในการพัฒนาชุมชนและเครือข่ายต่างๆ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะต่างๆที่จำเป็นสำหรับผู้บริหาร และนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพกับเพื่อนผู้บริหาร ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ทั้งการอบรมประชุมสัมมนาเพื่อพัฒนาตนเองไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อปี นำความรู้ที่ได้รับไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้บริหาร อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอไม่น้อยกว่าปีละ สาม ครั้ง ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ได้ใช้นวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา สี่สอ ได้แก่ สร้างศรัทธา ส่งเสริมทีมพาธรรม สารงานด้วยหลักบริหาร สู่เป้าหมายความสำเร็จ ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนวัดแสงสรรค์เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ และทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานของโรงเรียนวัดแสงสรรค์ภายใต้การบริหารงานของนายอุดมโพธินำแสง ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ